สต็อกล้นกว่ายอดขายสัญญาณเตือนที่ต้องระวังสรรพากรเอายอดสินค้าคงเหลือจากงบฐานะการเงินมาเทียบกับรายได้ในงบกำไรขาดทุนของคุณ ถ้าสินค้าคงเหลือสูงหรือว่าใกล้เคียงกับยอดขายอาจจะตีความได้ว่าเคลมภาษีซื้อแต่ไม่มีภาษีขายรองรับหรือขายไม่ออกใบกำกับภาษีหรือไม่บันทึกยอดขายจริง วิธีป้องกันและรับมือค่ะ เรื่องแรกค่ะ คุณจะต้องแจกแจงแผนการขายของคุณให้ชัดเจน เช่น สต็อกช่วงโปรโมชั่นปลายปีเพื่อขายในต้นปีถัดไป และมีหลักฐานเอกสารทางการขายรองรับ เรื่องที่2ค่ะทำบัญชีสต็อกแบบละเอียดค่ะ แสดงการเคลื่อนไหวของสินค้าเข้าและออกให้ครบถ้วน เรื่องที่3ค่ะ เปิดบิลขายให้ครบทุกยอดค่ะ รายได้ตรงกับใบกำกับภาษีขายแล้วก็เอกสารการขาย และเรื่องที่4ค่ะ รายงานต้นทุนให้ถูกต้อง ภาษีซื้อของคุณควรที่จะสอดคล้องกับสินค้าที่มีอยู่จริง เชื่อมโยงกับรายได้ในอนาคต ในโลกของธุรกิจตัวเลขพูดแทนทุกอย่าง อย่าให้ตัวเลขผิดเพี้ยนเป็นบันไดให้สรรพากรปีนเข้ามาถึงโต๊ะทำงานคุณ คิดถึงบัญชีภาษีคิดถึงพลอย